สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสงกรานต์ซึ่งหลายๆคนได้หยุดยาวกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูบัวลอยค่ะ เป็นเมนูที่ได้ชักชวนทุกคนในครอบครัวมาร่วมสนุกในการปั้นบัวลอย สนุกแถมอร่อยอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ตอนนี้แม่ซีก็เตรียมส่วนผสมของแป้งบัวลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำทั้งหมด 5 สีค่ะ ก็คือสีขาวผสมน้ำธรรมดา ตามมาด้วยสีน้ำเงินจากน้ำดอกอัญชัน สีเขียวใบเตย สีเหลืองจากฟักทอง แล้วก็สีม่วงจากเผือกหอมค่ะ เราจะนวดทีละสีนะคะ เริ่มที่สีดอกอัญชันก่อนก็ได้ค่ะ เติมแป้งข้าวเหนียวลงไป 1 ถ้วยตวง หรือตีซะว่า 100 กรัมก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แป้งมันเนี่ยจะทำให้บัวลอยมีความหนึบหนับมากขึ้น ไม่อืดเละง่ายค่ะ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำดอกอัญชันลงไป ใส่ขณะที่ยังร้อนๆเลยยิ่งดีค่ะ เพราะว่าแป้งที่สุกเนี่ยจะเหนียวนุ่มแล้วก็ปั้นง่ายมากขึ้นนะคะ ใส่ทีละหน่อยก่อนนะ โอเคค่ะ นวดให้เนียนนุ่มแบบนี้เลยนะคะ ในการนวดเนี่ยถ้าเกิดว่าแป้งมันแฉะ เราสามารถที่จะเพิ่มแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ หรือในทางกลับกันถ้าเกิดว่าแป้งมันแห้งจนเกินไปเนี่ยเราสามารถใส่น้ำดอกอัญชันเพิ่มได้ ฉะนั้นปริมาณน้ำที่แม่ซีใส่ไว้ให้ในสูตรเนี่ยจะไม่กะให้เป๊ะๆนะคะ ให้ทยอยใส่ทีละนิด แล้วก็นวดจนกว่าแป้งจะเนียนนุ่มค่ะ มาทำสีใบเตยกันต่อค่ะ ใช้แป้งเท่ากันเลยนะคะ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วยตวง แป้งมัน1ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไปทีละนิดค่ะ น้ำใบเตยมันไม่ร้อนนะคะ ก็ใส่ไปทั้งอย่างนี้เลย ห้ามไปต้มหรือห้ามไปเวฟเด็ดขาดนะคะ เพราะน้ำใบเตยเจอความร้อนปุ๊บจะแยกชั้นตกตะกอนค่ะ ต่อไปเป็นสีเหลืองจากฟักทอง เราจะลดแป้งข้าวเหนียวเหลือแค่ครึ่งถ้วยเท่านั้นค่ะ ส่วนแป้งมันเท่าเดิมนะคะ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปร้อนๆเลยค่ะ 100 กรัมนะคะ ใช้ส้อมบี้ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใช้มือนวดให้เนียนเลยนะคะ สำหรับสีเหลืองฟักทองแม่ซีไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยเขาจะอมน้ำไว้เยอะนะคะ ก็จะได้มาเหนียวนุ่มประมาณนี้เลย ของใครทำแล้วแฉะเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มแป้งนะคะ หรือว่าถ้าแห้งเกินไปก็ใส่น้ำร้อนลงไปได้ค่ะ สีที่ 4 สีจากเผือกค่ะ ใส่แป้งเข้ากันกับฟักทองนะคะ แป้งข้าวเหนียวครึ่งถ้วยตวงค่ะ แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ เผือกหอมนึ่งร้อนๆเลยค่ะ โอเคค่ะ แต่ว่าเผือกเนี่ยสีเขาจะอ่อนคล้ายๆสีขาวมากเกินไปนะคะ ฉะนั้นแม่ซีจะแต่งสีโดยการใส่สีผสมอาหารสีม่วงลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องให้เข้มมากนะคะ 1-2 หยดก็พอ โอเค สีประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ส่วนสีที่ 5 ก็คือสีขาว แม่ซีไม่นวดให้ดู เพราะแค่นำแป้งไปนวดกับน้ำร้อนก็ได้แล้วค่ะ เวลาจะปั้นเม็ดบัวลอยก็โรยแป้งนวลลงไปในถาดก่อนนะคะ แม่ซีใช้แป้งข้าวเหนียวทำเป็นแป้งนวลค่ะ จากนั้น คลึงแป้งเป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็เด็ด จะทำให้เราทำงานได้สะดวกแล้วก็เร็วขึ้น คลึงให้กลมค่ะ ขนาดนี้ตามชอบได้เลย แต่ว่าอย่าให้ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ พักไว้ในถาดค่ะ พยายามให้ออกมาลูกเท่าๆกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเตรียมต้มบัวลอยนะคะ แม่ซีนำบัวลอยใส่ตะกร้าแบบนี้แล้วก็เคาะเพื่อให้เศษแป้งที่มันเป็นส่วนเกินนะคะหล่นออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็นำลงต้มได้เลย หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ คนเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ติดก้นกระทะนะคะ ต้มหมดเลย แล้วก็รอจนกว่าบัวลอยจะสุกดีค่ะ ตอนนี้แป้งก็สุกดีแล้วค่ะ สังเกตจากที่เขาลอยขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่ต้องตักขึ้นค่ะ ต้มต่อไปสักประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้แป้งเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แม่ซีก็ต้มครบ 3 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะตักขึ้นไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ เตรียมน้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลย มาทำน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อน แม่ซีใช้ประมาณ 3-4 ลูกนะคะ หรือว่าปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ หัวกะทิถ้าเป็นไปได้ให้ใช้กะทิคั้นสด เพราะว่าจะอร่อยกว่ากะทิกล่อง แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็สามารถใช้กะทิกล่องได้ค่ะ น้ำมะพร้าว น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็ใบเตยมัดเพิ่มความหอมค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จากนั้นใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว เกลือป่น และใบเตยมัด คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีเราก็ใส่หัวกะทิค่ะ อัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน แล้วก็รอให้กะทิร้อนค่ะ พอน้ำกะทิเริ่มเดือดขอบหม้อ ไม่ต้องให้เดือดพล่านค่ะ ไม่งั้นกะทิจะแตกมันนะคะ เราก็ใส่บัวลอยลงไปได้เลย สะเด็ดน้ำให้ดีก่อนนะ น่าทานมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้กะทิร้อนอีกรอบก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ หอมมะพร้าวอ่อนมากๆเลยค่ะ แป้งมีความนุ่มหนึบหนับ น้ำกะทิหวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ หอมมะพร้าวอ่อน หวาน หอม มันเค็ม อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ วันหยุดยาวนี้ก็ลองชวนคนในครอบครัวมาปั้นบัวลอยกันนะคะ นอกจากอร่อยแล้วยังมีความสนุกอีกด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ